เขาตั้งเอาไว้มุมเดิมเก็บตรงไหน ฉันยังไว้ตรงนั้น และฉันรู้ว่าเธอยังเก็บมันเหมือนกัน ความผูกพัน และเรื่องราวมากมายยังนึกถึงคืนวันเหล่านั้นทำเหมือนว่าเธอยังผูกพัน แต่ตอนจริงเราเป็นยังไงเราก็รู้ แต่จะฝืนกันไปทำไมก็ไม่รู้ เธอและฉันเป็นเพียงแค่อดีตก็รู้ All I know is I miss you คงดีกว่านี้ถ้าเธอและฉันเคลียร์กันไปเลยทั้งใจ ดีกว่านี้ถ้าเราหมดรักและหมดเยื่อใยดีกว่านี้ถ้าใครสักคนไม่มีหัวใจ But why is it so hard, is it complicated? ดีกว่านี้ถ้าใครสักคนไม่มีหัวใจ But why is it so complicated?